นี่เฮาสิมาพันนี่นะครับ เป็นรถถังนะครับรถถังมากีต้านะครับหาสี่นิ้วนะครับมักข้าวต้มมันนะครับ มันมันข้าวต้มมันพันเบอร์ยี่สิบสองครึ่งนะครับเด้อร้อยหกสิบรอบครับพันจะได้เฮามาพันกันเลยครับโอเคครับเฮาก็มาพันมัดข้าวต้มมาแล้วนะครับเฮาก็เอากระดาษมาห้องนะครับเนาะเนาะวันนี้เฮาจะห้องแบบใดมาเบิ่งนำกันครับ เฮาห่อกระดาษนะครับเฮาก็ กดไปข้างเดียวกันนะครับเนาะส่วนหัวเฮาก็เอาลงไปข้างเดียวกันนะครับหัวนี่คือหัวนะครับอยู่ข้างเดียวกันนะครับเด้อข้างเดียวกันแบบนี้เฮาก็ยัดเข้าแบบง่ายๆง่ายๆง่ายๆครับ ครับเฮาก็จังซี่ครับเฮ็ดจังไดก็บ่ผิดครับนี่ รุ่นนี้ต่อแบบหินเจียนะครับเนาะ เข้าไปเลิศครับนี่ปั๊บเข้าไปง่ายง่ายๆปั๊บเรียบร้อย ปั๊บเข้าไปเรียบร้อยครับ มาใส่ทางนี้ก็เข้าไปกันนะครับหัวอยู่ข้างเดียวกันครับ หัวอยู่ข้างเดียวกันใส่เข้าไปโลดนี่ ปึ๊บครับ ใส่ข้างนี้ก็ใส่เข้าไปเข้าไป ปึ๊บเรียบร้อยบัดนี้เขาก็แต่งครับบัดนี้ ครับเฮากับพันจังซี่นะครับเนาะพันเฮาต่อ หัวนี่เข้าสายไฟไปผ่านสวิตช์นะครับหัวมันนะครับต้องหัวมันสองข้าง ส่วนหางนี่เข้าซ่องทานนะครับเข้าซ่องทานให้มัดจังซี่นะครับเด้อ มัดไฟมาจังซี่ครับ เป็นแบบหินเจียหินเจียเจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วสี่นิ้วก็เฮ็ดคือกัน ครับเป็นของมากิตานะครับใส่ไฟมาจังซี่นะครับมาเข้าซ่องทานฟังทางนี้นะครับอันนี้ ครับผมโอเคครับเขาก็อาบน้ำยาเรียบร้อยเขาก็จะเอาเข้าไปนะครับแล้วก็ประกอบนะครับเนาะ เป็นของดีอยู่นะครับนี่ยี่ห้อนี้ดีครับผม ครับผมส่วนทุนมันก็ใส่ได้อยู่นะครับผมทุนมันใส่ได้อยู่ครับเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนอย่างเนาะครับเฮามาเฮ็ดจังซี่เด้อครับเด้อผู้ใดอยากพันฟินก็เลย รุ่นนี้พันฟินเบอร์ยี่สิบสองครึ่งเด้อครับเด้อ ร้อยหกสิบรอบครับผมโอเคครับเฮาจะค่อยมาลองกันว่าใส่ได้บ่ครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับบัดนี้เฮาสิเสียบปลั๊กเบิ่งเนาะครับว่าเฮาพันมัดข้าวต้มแบบนี้ใส่ได้บ่ผู้ใดอยากพันก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อฝึกไปนำกันพี่น้องครับเปรียบเสียบปลั๊กก่อนครับ ปึ๊บนี่คือกบเออนี่รถถังเนาะครับ รถถังคัดไม้บ่ต้องถอนตะปูนะครับรุ่นนี้ คัดได้เลยนะครับไม้เก่าๆกับเป็นไม้ใหม่ๆครับลองครับ เสียงนิ่มดีครับครับ ครับนี่ครับ แล้วเรียบร้อยนะครับเนาะพันมัดข้าวต้มไม้ เปลี่ยนลูกปื
เฮ้ยเฮ้ย
นครับ
ทำท่าจะเอาเว้ยพันห้าเหรอป๋าแล้วเว้ย
โอเคครับ ผู้ใดอยากจะ ซ่อมอยากจะพันมัดข้าวต้มก็ลองเบิ่งนะครับเด้อรอบก็มีบอกนะครับผ
ไม่มีตังค์เว้ยพันห้าแต่ทำท่าจะเอาด้วยเอาเว้ย
มครับ